สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็ตัวแทนกาบาเมททุกท่านนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องพลังงานนะครับ ผมเองชื่นชมอีลอน มัสก์นักธุรกิจชาวอเมริกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าท่านเองเป็นผู้นำในเรื่องพลังงานสะอาดสำหรับมวลมนุษยชาติ ในเรื่องของพลังงานรถยนต์ที่เราเปลี่ยนจากพลังงานสันดาปที่ใช้ fossil fuel หรือน้ำมันมาเป็นพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ใครๆก็หัวเราะท่านในช่วงต้นแล้วก็เริ่มแรก แต่มาแบบนี้ท่านเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกคนหนึ่งจากการเปลี่ยนให้ผู้คนได้ใช้ รถยนต์จากพลังงานสะอาดนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของกาบาเมทเองที่จะให้ผู้คนได้พลังงานสะอาด แต่ว่าแทนที่จะใช้ในรถยนต์เนี่ยของเราจะเป็นพลังงานสะอาดที่เกิดการสันดาปภายในร่างกายของเราเอง เพราะเราเชื่อว่าร่างกายของมนุษย์หรือร่างกายของเราเองเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็ระบบต่างๆ กลไกต่างๆของร่างกายถูกสร้างและก็ถูกออกแบบมาอย่างประณีตตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วถ้าเราสามารถเชื่อมต่อการทำงานของสมองร่างกายและก็จิตใจได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเพื่อให้เขาได้โชว์ศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้เนี่ยร่างกายเองก็สามารถ ซ่อมแซมตัวเองหรือดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาหารของเราก็ถึงได้เกิดขึ้นแบบกาบาเมทในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคนทานแล้วก็จะเห็นถึงประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นจากร่างกายของเขาเอง จากการสันดาปที่ใช้อาหารปกติก็จะช่วยให้ร่างกายดีขึ้นระดับหนึ่ง แต่เมื่อเสริมกาบาเมทไปในอาหารหรือสิ่งที่เขาดื่ม สิ่งที่เขาใช้ สิ่งที่เขากินไป สิ่งที่เขาบริโภคเนี่ย กาบาเมทเองก็สามารถทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูได้จากการที่มีสารอาหารที่ครบห้าหมู่ในทุกๆวันทุกๆมื้ออย่างเป็นจริงเป็นจังอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ พร้อมๆกับมีสารกาบาซึ่งเป็นสารสื่อประสาทระหว่างสมองกับเซลล์เชื่อมต่อให้สมองกับเซลล์ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็กลไกการทำงานต่างๆ ก็จะดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมไปถึงจิตใจที่ทำให้จิตใจของเจ้าของเนี่ยอยู่ในสภาวะที่มีจิตประภัสสรผ่องแผ้วเบิกบาน ผู้ที่มีใจที่ผ่องแผ้วเบิกบานก็จะมีสติมีสมาธิมีปัญญาไปโดยปริยายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แบบขอแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
พวงมาลัยจากลูกคือความสุขของพ่อแม่ให้แก แทนรักแทนความใส่ใจและค่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกขอบคุณที่ดูแลลูกมา ลูกขอโทษไม่มีช่อพักกา มาเรียงร้อย